บ่รอจังได้
แรก
บอกอยู่บ้านบ่อยู่มาเด้นี่
บ่
เออ
ที่รอดตอนนู้นอ่ะ
อ้อนตอน อันนี้ขนาดจีเพิ่งพอบ่ได้เปิดแอบด้วยนี่
บ่
แม่น
อาจจะอาจจะเปิดออกง่วงเนี่ย
ว้าย
ที่แดดแปดเลยเห็นบ่
แม่น
ไปว่าบ่ยัง บ่เหลือแต่ซุ่มอ่ะ
ไปยัง
ไก่แลนออกบ่
<laughs> เอียงวะ
เอาสิลูกย่ำไหนเนี่ย
ฟ้อนให้เบิ่งแหน่
กินบ่หมกปลากระบอกน้ำไหม
บ่เจ็บคอ
ว่า
พอเด้
ยันบอกบอกพ่อ บอกว่า ไปส่งหญิงขึ้นรถน้ำมูจังมือเนี่ย นอนไอ้บอกใครอยู่เสียงไว้ออกมาเนี่ยเวลาก็ เห็นแล้ว พร้อมหัวกันแล้วพร้อมกันแล้ว แต่ว่าก็ เดี๋ยวผมจะตั้ง ห้าโมงเช้าค่อยอัพก็ได้ ห้าโมงเช้าค่อยอัพเพราะว่าจากจากหกโมงเช้า ไปห้อนเก้าโมงเช้ายังไม่อัพจะอัพตอนยี่สิบเก้าโมงเช้าไง แล้วห้าโมงเช้าก็ยังอัพเลยอัพของ จะไปกับผู้หญิงบอกอ่าเอออย่างนั้นก็ได้ เริ่มอะไรกันทักมาทักไปคุยกัน อันนั้นเบื้องหลัง แต่ว่าจะใส่คำว่าเบื้องหลังมันก็ไป ในกองถ่ายเพื่อจะแช่เพื่อจะเชียร์เพลงพี่วัด อ่าแล้วก็ฝากติดตามชมจะมาที่เพลงพี่วัดยี่หกเพลงผู้หญิง อย่าลืมจะผ่านได้จ่ายแล้วกันออกสู่กลุ่มปิด กลุ่มปิดวันที่ยี่สิบหกศิลปินตอนนี้แม่นมณีวันเพชร เพชรธนรัตน์เดือนเพชรอำนวยพร บัตรเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเริ่มยี่สิบหกถึงวันที่สาม อ่า ไปไปครับ
พี่น้อง กระตากาแฟเราแล้วก็กล้องปลา
แล้วก็สบายเสียงว่า ไปเยอะหน่อยก็ได้ไปเยอะไปมันอ่า เอาไปตีไปเย็นเตาวะ ได้ได้พ่ออาจารย์อาจารย์
แม่พี่ไปโมด้วยกันทั้งหลาย ไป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 
แลนไปก้อนเขาเหลือแลนไปก้อนเขา
ไป ไปแล้วเตี๋ย
ไปนิมนต์ไปรถจาก เช้านี้
ได้ได้ได้เดี๋ยวให้
ไปตอนนี้แล้วเนี่ย พร้อมส่งลูกสาวเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดินไป
เออ
แต่ว่ามีคันเหนื่อยให้ลูกสาวอยู่สองหมื่น
ยังเกาะธิดายักษ์ ธิดายักษ์ <laughs> น่ารักอ่ะ
อะไรก็ช่างกระยาดีขนาดไหนก็ช่างไม่นอนก็คือเรียบร้อยพ่อเลยพามาเมื่อครั้งแล้ว ต้องนอนต้องพักผ่อนเออนั่นแหละมันเป็นนะไม่ลูกเดี๋ยวต้องนอนอยู่วัดเขาวันเดี๋ยวก็ค่อยดีกันแต่ลำดับ
ไปพี่น้องครับเดี๋ยวยีพายางไปรถ ไปให้พ่อโจไป นั่งรถเพื่อเป็นสิริมงคลไปผูกข้อต่อแขนรถอย่างเป็นทางการ ผู้เพิ่นว่าเฮ็ดพระสั่งนะครับ
ไปเดี๋ยวเขาใช้รองเท้าเลย
ไป
โอ้ข้างหลังคุณอะ
ไปไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พอต่อแขนรถให้แน่พอ
เอา
เออ
เพื่อนเอาให้แม่ เราเอาให้เขาแม่เราให้เจ้าของให้เราถือกลับ
เออเดี๋ยวไปใช้รถผม เออเดี๋ยวเรามา
เออรอแล้วแน่
ไปไป
โว้ยขอโทษนะ ตกใจ
มันแม่นบ่
ตัวเล็ก ไว้ มันคือบ่ยิ้ม
เฮ็ดหน้าคือหมาหรอวะ
อ๋อมันอยากไปน้ำ มันอยากไปน้ำ เออทางนี้มันเลยทางเขาวะ
อันนี้
ดื้อดื้อ
อันนี้
อุงอิงพ่อยี่ตายี่กลับบ้าน
ไปเลยไปเลยเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ไม่ได้ยิน
ไปสั่นแหละมันค่อยบ่มีคนสงสัย
ฮะ
ไปสั่นแหละค่อยบ่มีคนหูจัก
แบบว่ามีแบบอันเนียนๆเตี่ย เด็กน้อยมาได้ใส่เนี่ย ละ อีละ อีละมาได้ใส่
อยู่ถึงวิธีคือบ่เป็นผู้ ไปใส่ ฮะ ไปใส่ ไปตัว
เอาไปไหน
แองจี้อะไรมาเกะกะ
เพราะนายได้ไปแต่สิไป
โอ้ยเดี๋ยวพ่อ
พี่ไม่เดี๋ยวไปปะเนี่ยมืออื่นน่ะ
ไปใส่
เอ็มวีน่ะ พี่โจได้แสดงบ่
บ่บ่บ่ได้ไปดิเราบ่ได้ว่า พ่อนอนนี่รถพ่อนอน
<laughs> เบิ่งคนถือของ <laughs> คนถือของแหม
รถพ่อนอนไหมเก้าเก้าเก้า
กุญแจอยู่นี่บ่ได้อะ เพิ่นปลูกผักเต็มบ้านเลย
เวลาคนรู้จักเศรษฐกิจพอเพียง
เปิดเลย
เป็นจะมา
วันได้ไอ้
อุ๊ยงาม
เราซื้อมาใหม่บ่เนี่ย
แม่นจ้ะมันถ้าอันมันเป็นดอกไม้หน้าหนาวเด้ดอกไม้หมู่เนี่ยเนาะ มันจะสวย
เลยเลย
เพิ่นบ่ทันลงอยู่นี่เพิ่นเอามา
ขายกูเรื่องบ่
หรือว่า แม่หรือว่าจะเป็นดอกอัน หรือว่าคนละสายพันธุ์
ดอกดาวเรือง แต่ว่ามันเป็นดาวเรืองคนละพันธุ์
บ่
อันนี้ดาวกระจาย
บ่รู้อยากซื้อมัน เนี่ยอันเนี้ยแต่เนี่ยบีซื้อมาปลูกยามหนาวเนี่ย มันงามดี ดอกมันหลายดี
นู่นสวนส้มสวย สวนส้ม
ป๊าดเบิ่งอันนี้แม่น้อย
โอ้งามเลย
เบิ่งดอกมัน
<laughs> แม่เตาถึงบอลไล่ส่งไล่ไล่ส่งไปน้ำหมูอิง
แม่ตาว เอ้าเคยไปนำอุ๋งอิ๋ง
บอล
อ๋อ ไปมื้ออื่นติอ๋อ
ไปมือนี่ล่ะ ไปน้ำหมูอิงเลย
ไปถ่ายมื้ออื่นน่ะแม่นบ่จ้ะ
โอ้ยเนาะถ้ามันบ่ขึ้นดังก็ดีเนาะแหบแต่บ่ขึ้นดังนี่แฮ่งมัก
คันคอบ่ลูก
มันเริ่มสิบ่คันแล้ว แต่ก็เจ็บตา
มันถูกยาแล้ว มื้อนี้ไปนอนก็หาย
นอนคราวเดียวแล้วก็ตื่นประมาณเก้าโมงสิบโมง
ตอนเช้าติ ที่วัดนัดจักโมง
วันละสิบเอ็ดโมง
โอ้รถพี่บีแหม่
วันนี้ร้านไปน้ำกันอยู่แล้ว
ไปคือรถเพิ่นนี่นะ
นั่นละเฮ็ดกาแฟ
ขี้โกงแท้
บอกให้ไปส่งให้กินนำ
ลบไป
ไปนำบ่
เข้ามานั่งนี่
ไปนำบ่มีหม้องนั่ง เอ้า ป๊าด
เข้ามานั่งนี่
คือมานั่งรถเพิ่นสัน
นั่งดีบ่จ้า
นั่งนี่ป่ะ
ท่านผู้บริหารไหมเนาะ
โอ้
ท่านผู้จัดการ
วันนี้มันจะมีคนนั่งกันบ่นี่บ่
มาเดี่ยว
นะ
มันตัวไปสองคนอ่ะ
บ่มีจ้ะ
อะไรก็จ้ะ
บ่มีคนนั่งติ
คันไปสองคนบ่มีคนนั่งบ่นี่
บ่ก็นั่งทางหน้าแล้ว
ก็เอาลูกอุ๋งอิงมานั่ง
อืม
อุงอิงมา
ป้าอุ๋งอิ๋ง
อึ้งอึ้งอ่ะอึ้งลึงก็ต้องมา
มาขึ้นนำแม่
อึ้งเรื่องนี่บ่
อึ้งลึงก็ต้องมาอุงอิงอ่ะ
มาขึ้นนำแม่
พ่อเอกจะได้ไปผู้เดียวติบัดนี้นี่
บ่ได้ดอกบ่ได้ดอก
ข้าให้แม่หน่อยกับอุ๋งอิงมานั่งครับ
เอาอันผู้เอาผู้บริหารเตาไปนำ
เออ
ผู้บริเตา
ขี่รถตัวนี้กับเบียร์ไปแห้งหรอ
ฮะ
อีหยัง
เห็นมาท่ายังกระดอกกระเดียแท้
อีหยัง
ไปหาท่าเอารอรถพุ่น
จะขอคุณนา
อ้ายนั่นล่ะ
เปิดโอกาสให้ผู้อื่นถ่ายน้ำเนี่ย
เออ จะขอคุณนา
อ้ายนั่นล่ะ
รอ
อ๋อก็ไอทีไอคิวคนละเบาะ
แม่น
จ้ะ
แต่ตอนนี้ไอทีไอคิวโออยู่
ไอ้นนท์ไปทางไหนนี่
เอาไอทีไอคิวไปโรงเรียนเฉยๆเดี๋ยวก็มาด้วยแล้ว
เออนั่นแหละ
ใช่ ใช่ค่ะ
คันนี้ไหมที่ไอทีบอกว่าอยากได้
ใช่ ไอ้ที่บอกว่าอยากได้รถสีขาว
แต่ได้รถสีขาว อย่าพ่อเราไม่แกล้งกันเรารักกันเรารักกัน
คุณหมอคุณหมอลืมไว้ปะ
อันพี่นนท์รอบอสอยู่เด้อพระเอกพระเอกออกเดี๋ยวนี้บ่
พาไปเที่ยวเชียงคาน
ไปพร้อมกันเนาะ
ออกไปบ่พุ่นให้มันเตานั่ง
หน่อยมื้อเขาไปเชียงเที่ยวเชียงคานเนาะ
ผ่านไหน
เอาเชียงคานเขามีงานอยู่เชียงคานไหม
มันเป็นจังได
ไปอันนั้นเขาไปอันนี้
เพิ่นไปถ่าย เอ็ม วี
ไทยมีก่อน
มีก่อนมันไม่ได้ไปอะอยากไปจังเลย
กันแล้วงานถูกแล้วเนาะแล้วงานก็ว่าง
มืดตื้อๆตัวเนาะ
แล้วงานก็ว่างแม่มืออื่นแหม่
อุ้ย
มันมีตลาดเชียงคานนะบอก
ถูกต้องตอนเย็น
แม่หน่อยอยากไปอันอันอันภูเรือ
จ้า
ไปเหียงไปกินเจ้า
หาแม่ได้เลยจ้ะ
กินเกี่ยวมังกรพูดแล้ว
เออ
บ่อื่นรออยู่ตลาด
ภูกระดึง
เออ